โอเคครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับพบกับช่องดำหยิกจุก จังนะครับโอ้พังไหมเนี่ย ไม่น่าเลย โอเคครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาทำคลิปรีวิว กล้อง GoPro กับ ไมค์ครับสองอย่างนี้ผมจะบอกเลยนะว่าผมภูมิใจมากตอนนี้ผมมีไมค์และกล้อง GoPro แล้วนะครับทุกคน ส่งให้ตัวเอง โอเคครับเดี๋ยวผมลองอย่างแรกเลยเดี๋ยวผมลองแกะอันนี้ผมไม่รู้ว่าไมค์หรือกล้อง GoPro นะครับสองอย่างเนี่ย เดี๋ยวผมขอดูก่อนเลยว่าไหน อันนี้ดีกว่าลองนี้ก่อนดีกว่าครับ เดี๋ยว ผมลองแกะก่อน แกะยากนะทุกคน แกะโคตรยากเลยครับ โอ้ย โหทุกคนยากมากจริง นี่ครับเดี๋ยวผม นี่แกะออกมาแล้วนะทุกคน นี่ แทลม อันนี้คือกล้องนะครับทุกคน กล้อง GoPro กันน้ำ200 กว่าบาท นี่ไม้นะครับ เขาใส่กันอย่างดีเลยนะครับกันรองมาให้อะไรมาให้ดูดิครับ อย่างดีเลยนะทุกคนแบบโหสุดยอดอ่ะ คุ้มอ่ะ นี่แท้แลม ผมลองแกะกันเลยนะทุกคน ครับได้แล้วนะครับทุกคนไม่ผมพยายามสุดๆแล้วนะมันแกะยากจริงนะครับสองอย่างเนี่ย เดี๋ยวตอนนี้ผมลองดูก่อนเลยไมค์อย่างแรก แต่ผมบอกให้ไมค์ผมจะรีวิวไม่เยอะนะครับส่วนมากจะตกไปรีวิวที่กล้อง GoPro นะครับ ว่ามันเป็นอะไรยังไงไมค์มันเป็นอะไรยังไงนี่นะครับไมค์อย่างที่เปิดมาอย่างแรกเลย มีนี่ ที่เสียบครับ หนึ่งอย่างนะครับทุกคนสายชาร์จอเนกประสงค์ต่างหาก นี่ คือ ที่เสียบเข้ากับโทรศัพท์หรือว่ากล้องครับนี่สงสัยจะเป็นหัวที่เปลี่ยนนะครับเอาไว้เสียบ ก็ นี่เลยครับตัวท็อปไมค์ของเรานะครับ ใช่แล้วผมมีไมค์แล้วทุกคนแบบว่ามีที่กองดีแล้วว่าทุกช่องผมจะเริ่มแบบดีขึ้นแล้วครับนี่อย่างที่สอง แดมที่ใส่ไมค์นะครับโอ้โหทำไม ที่เดวิดมันทำของได้ขนาดนี้เลยวะ ต้องดังแน่เลย ไม่ค่อยอยากโชว์เท่าไหร่นะครับทุกคน โอ้โหตรงนี้กูเป็นเอามากนะเนี่ย โอเคครับอย่างแรกนะผมรีวิวไมค์ไปแล้วนะครับ ไมค์อย่างที่สองนี่ แรมกล้อง GoPro กล้องนี้ผมซื้อมาในราคา250เศษๆนะครับเพราะรวมค่าส่งด้วย นี่ครับ มีกล้อง เขาใส่มาเหมือน ไข่แถวสำเพ็งอะครับ นี่ครับ นี่คือน่าจะตัวจับกล้องนะครับ นี่คือ น็อตเอาไว้ต่อแบบเสียบอะไรกับกล้องนะครับอย่างเงี้ย แล้วก็ นี่ครับ ผมก็ไม่รู้นะคืออะไร แล้วก็อยากรีวิวนี่สำคัญเลยแบต นะครับนี่สำคัญเลยตัวสำคัญเลย แบตแล้วก็ นี่นะครับ น่าจะเป็นอุปกรณ์เปิดปิดหรือใส่อะไรสักอย่างนี่แหละครับแล้วก็มีสายชาร์จนะครับซื้อมาในราคา205เฮ้ย250เศษครับอันนี้ ส่วนอันนี้เลยนะครับตัวท็อปของงานเลยใหม่ผมซื้อมาในราคา700เอ้ย6ใช่ครับ700เศษผมซื้อมาประมาณนั้นเลยครับ โหแล้วมันแบบก็คุ้มนะกับราคาดูแบบหรูมากดูหรูหรามากสามารถนี่ ติดเชือกได้เลยนะครับ ดีเอ้ยจ้ารอ มันหล่อจังละนี่เอาไว้เสียบนะครับเสียบกับโทรศัพท์ ครับแล้วผมก็ได้อธิบายอะไรไปต่างๆนานานะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็หยุดรีวิวก็แค่นี้นะครับแค่2อย่างแต่ก็ผมจะบอกว่าของที่สั่งมาเนี่ยใช้ได้หมดใช้ได้ดีด้วยนะครับแต่คือ อาจจะเป็นบางอย่างที่ผมยังใช้ก่อนไมค์เนี่ยยังใช้ก่อนได้แต่กล้อง GoPro ยังไม่เริ่มนะครับ สำหรับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับตอนนี้กำลังใจผมก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับคน sub ขอบคุณมากเลยครับคนที่กลับมา sub ผมหรือว่าดูผมอยู่แล้วสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ